มาครับตานะวันนี้เขากะมาออกไม้ครับตีปลาโดครับผมวันนี้ก็มาแตะเสาเนี่ยครับ เพราะว่า ช่วงเจ็ดโมงกว่าๆเขาก็สิได้ไปทำธุระต่อครับวันนี้เลยมาแตะเสาครับผม คืนนี้ก็ฝนตกแห้งครับอยู่ศรีสะเกษครับผมเทิงฟ้าเทิงฝนครับ แต่ว่าเบ็ดที่ใส่กับแปดโอคู่ครับผมแต่ว่าผมใส่เป็นกาดแดงครับมื้อนี้นี่ กาดแดงครับเพิ่นว่า เพิ่นทักมาครับผมทักมาซื้อตะขอเบ็ดเฮาไว้ล่ะเพิ่นว่า กาดดำมีบ่เพิ่นว่าครับผมกาดแดงมันบ่กัดเพิ่นว่า ผมสิบอกให้เด้อครับว่า เวลาปลามันกินเหยื่อครับผมมันเล็งกัดเหยื่อนี่ มันเล็งเหยื่อครับผมนี่มันเล็งเหยื่อ มันบ่ได้เล็งกาดครับเพิ่นว่ามันบ่กัดเพิ่นว่าครับผมบ่กัดกาดแดงเพิ่นนะ มาเดี๋ยวสิมาลองให้มึงครับว่ากัดบ่กัดครับผม เท่ากับมาตีหม่องเก่านี่นะครับผม เวลาปลามันเล็งเหยื่อจังไดจังไดมันก็เล็งเหยื่ออยู่แล้วครับผม เวลาปลามันสิกัดครับจังไดมันก็ต้องเล็งเหยื่ออยู่แล้ว มันสิมาเล็งเฮ็ดหยังล่ะครับกาด บ่เกี่ยวกันครับผม มามาเบิ่งกันครับ ว่ามันสิกัดหรือบ่กัดครับผม กาดแดงนี่ กัดเลยครับผมกาดแดงครับผม สองไม้ครับเอาเลยแนวนี้ สงสัยน่าจะตัวเล็ก เอาไหมครับผม เอาครับผม นี่ครับหลักฐานครับผม มึงเอาครับว่ากาดแดงมันกัดบ่บานนี่ กาดแดงครับผม บ่เหลือครับ กัดคือเก่าครับผมกาดแดง บ่ว่าสิกาดสีใดก็กัดคือเก่าครับผม เพราะว่าปลาเวลามันกัดน่ะมันบ่ได้เล่งกาดครับ มันเล่งเหยื่อเด้อครับผมนี่ แต้มแรกเฮาจับมาแล้วครับผม สำหรับเสาร์นี้ครับ ดูจะจะ กาดแดงครับผมนี่ มาตรฐานทะลุกะโหลกครับผม ไปตามตัวครับผม